จุดที่สุดในกลุม่มใครจุดจุดจุดที่สุดในกลุม่มใครเป็นธนาคารของกลุม่มสวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้ว,วยวใครเจ้าชูที่สุดเธอบอกเพียงนะดูแีาใครเสียงดังมากมาก<อ>ใครร้องไห้ให้ผู้ชายบ่อยที่สุดแล้วจำเขา ใครพาที่บ่อยสุดส่งมายโยกมาเป็นยังไงมาเป็นยังไงทำเรื่องผู้ชายใครไม่เคยขาดมีแบตอยู ah! ่ยากแบตมากอยู่ยากใครอารมณ์ร้อนที่สุดที่ง่วงี้ดู่าทำยังไงวะบีบคอตัวเองตายแม่ใครจะขึ้นคานไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายรบนะไม่รบนะ ใครใจบ้างในกลุ่มไ่่ต้้ออองงเนนะะรรขีีฟกพยยาใครที่งอนที่สุดใครแปลกที่สุดโเดเใครหนุู่ที่สุดใครสัปรางเก่งเวอร์รถไฟไม่เคยชนกันสักครั้งใครพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลา ไหนเแก๊งมึงละไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอะใครเปลี่ยนคนคุยบ่อยจนเพื่อนจำหน้าไม่ได้ไปเลยถึงใช้จะเป็มยังทมมี่ดีรักทมใครดองเดมเยอะที่สุด,ใค,นนดใครคนสวยขาที่สุดเชื่อมาเด็กมาแบกปีกเปยเก่งที่สุดไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอ